แล้วถ้าสมมุติว่าคราวนี้เขามีอาวุธล่ะคะ
มีอาวุธ
มีดหรือปืนก็ได้
มีดหรือปืน อันนี้ก็จะยกตัวอย่างด้วยการใช้มีดนะครับ
อ่า
มีดคนร้ายอาจจะจับนะครับ มีมีสองลักษณะ ถ้าหันปลายมีดไปทางด้านขวาของเราเนี่ย ถ้าเราเปิดไปทางซ้ายก็จะเป็นการเชือดเราเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องต้องเปิดไปทางด้าน ขวานะครับ ต้องเปิดไปทางด้านขวา ถ้า คนร้ายหันมาทาง ซ้ายเรา ถ้าเราเปิดทางด้านขวาก็จะเชือดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเปิดไปทางซ้าย
เอาบริเวณสันมีดที่อันตรายออกให้พ้นจากตัวเราให้มากที่สุด
ครับ ใช่ครับลักษณะการจับก็จะเป็นจับที่ ข้อมือพร้อมกับใช้เทคนิคของท่าแรก ในการเด้งแล้วก็พลิกสะโพก
อืม
ช่วย ผสมกับ ตัวนี้
หลักการข้อที่หนึ่งจริงๆแล้วสมมุติว่ามีมีดหรือไม่มีมีดก็เหมือนกันก็คือป้องกันภัย
ครับ ใช่
จากอย่างเขาตบตีเราต่อยเราก็เอามือป้องไว้
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันต้องป้องกันคมมีดไม่ให้อยู่ใกล้ตัวเราก็คือเอาออกแล้วถึงจะใช้หลักการเดิมก็คือสะโพก
ป้องกันคมมีด ครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้น้องสาธิตให้ดูนะครับ
ค่ะ
คล่อมไปเลย นะครับ กรณีแรกก็คือหันปลายมีดไปทางด้านขวานะครับ ผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นถ้า ดันไปทางซ้าย ก็จะตายนะครับ ก็จะถูกเชือด
เพราะว่าโดนคมมีดตัวเองเลย
ใช่ครับ ครับเพราะฉะนั้นต้องดันมาทางขวานะครับ อ่า ใช่ เวลาจับนะครับ ถ้าดันมาทางขวาก็ให้จับ กดไปที่ บริเวณเหนือหัวแม่มือนะครับ ใต้นิ้วเหนือนิ้วชี้ครับ นะครับ หาจังหวะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะอีกมือนึงเนี่ยเขาอาจจะลวนลามเราหรือว่าอะไรก็ช่าง ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปเราเบรกมือนั้นได้ปุ๊บให้เราพลิกช้าๆอ่ะหนึ่งสองพลิกสะโพกสามบังคับแขนด้วยนะครับ แล้วก็ อาจจะปลดมีดแล้วก็หนี
อ่ะให้น้องบีมลองซ้อมดีกว่า
ได้
ซ้อมท่าเมื่อกี้เออในกรณีที่มีอาวุธ
ครับ
อันนี้คงต้องช้าๆ เพราะต้องน้องน้องก็ไม่เคยฝึกมานะคะแต่คราวนี้จะได้วิชาป้องกันตัวกลับบ้านไป
ครับเมื่อเขาชี้ปลายมีดไปทางด้านขวาเรานะครับใช้มือซ้ายใช่ครับบังคับที่ข้อมือครับพร้อมกับ มือขวาช่วยนะครับอ่าบิดบิดปึ๊บดัน พลิกยกก้นพลิกปลาย จังหวะนี้ก็คือให้ หักไปเยอะๆแล้วมีดเขาจะหลุดนะครับ หักข้อมือไปเยอะๆแล้วมีดเขาจะหลุดเรา
อืม
นะครับหักขนาดนี้ครับ พอหลุดแล้วเราก็คว้ามีด หนี
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็เรียนรู้ว่าถ้าสมมุติว่าผู้ร้ายนะคะมีอาวุธเป็นมีด
ครับ
แล้วมากดเราค่อมตัวเราอยู่เราจะทำยังไงแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าผู้ร้ายก็มีอาวุธเป็นปืนล่ะคะ
ครับ แน่นอนครับปืนเนี่ย <coughs> อันตรายกว่ามีดในระยะที่ไกลเมื่ออยู่ระยะใกล้เนี่ยจุดประสงค์คืออาจจะต้องการเป็นการขู่เพื่อที่จะให้เราเนี่ยถอดเสื้อผ้าหรือทำตามที่เขาต้องการ
ไกล
เพราะนั้นเมื่อยิ่งใกล้เรามากเท่าไหร่นะครับ ความปลอดภัยเราก็ยิ่งสูงครับ เมื่อยิ่งใกล้ตัวเรามากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะจับได้ ถ้าไกลเราจับไม่ได้ เมื่อจับไม่ได้จะทำให้เราเสี่ยงนะครับ เสี่ยงต่อการที่จะถูกยิงหรือบาดเจ็บ ก็จะมีสองกรณีคือถูกค่อมบนตัวกับอีกท่าหนึ่งคือถูกค่อมใต้ขานะครับ
อ่าต้องให้ครูลองสาธิต
ให้ผู้ช่วย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยลอง
สาธิตแล้วแหละเพราะว่าบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ
นะครับ ลักษณะแรกก็คือค่อมไปเลยนะครับ ค่อมไปแล้วปืนจี้คนร้ายบังคับให้เราถอดเสื้อผ้านะครับ เราก็อาจจะพยายามแกล้งๆเป็นทำตามไปนะครับ แล้วก็ให้คิดแล้วก็หาวิธีแก้ด้วยนะครับ เมื่อคนร้ายเผลอปุ๊บปลดอ่าครับ บิดกลับนะครับ แล้วก็เข้าสู่ท่าเดิมพลิกสะโพกออกมาชิงปืนนะครับ แล้วก็หนี
ก็คือเหมือนยอมทำให้ตายใจก่อนเพื่อที่จะ save ตัวเองแล้วก็
ทำให้ตายใจ ครับ
ปัดอาวุธออกจากตัว
หาจังหวะที่จะชิงอาวุธปืนให้เป็นของเรา
ค่ะอันนี้เป็นกรณีนอนค่อม
ครับ
ก็หลักการก็คล้ายๆเดิมกับตบต่อยกับมีดเลยแล้วที่เมื่อกี้ครูบอกว่าอีกอันหนึ่งคือ
ครับ ครับ ลักษณะที่คนร้ายเนี่ยค่อมแต่อยู่ใต้ขาเราแล้ว
อ่า
ครับ
ค่อมแต่อยู่ใต้ขา
ใช้ปืนจี้ด้วยครับจี้แล้วอยู่ใต้ขาครับ ครับก็หาจังหวะนะครับ ดูโอกาสที่เหมาะนะครับพลิกสถานการณ์จับเช่นเดิมนะครับหักข้อมือและกระชากตัวออกถีบนะครับ แล้วก็หนี
น้องบีมลองดูไหมคะ จะได้รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าอ่า
ได้
อ่าลองดูนะคะ
ครับ ลองดู ก็นอนคนร้ายคล่อมไปที่ล่างครับปืนจี้นะครับ อันดับแรกใช้มือซ้ายนะครับ ปัดมาทางด้านขวาไม่ต้องปัดไปเยอะขนาดนั้นครับพร้อมกับมือขวาเนี่ย จับที่ข้อมือมือซ้ายก็คือจับไปที่ตัวปืนได้เลยนะครับ แล้วก็หัก หัก หักนะครับหักไปทางด้านนี้พลิกตัวไปด้วยคราวนี้พลิกตัวไปด้วย ตัวไปด้วย ใช่ครับ
อืม
ลักษณะของน้องบีมใช่ไหมฮะก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่าซึ่งดูเหมือนจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเป้าหมายสำหรับ ผู้ร้ายที่ที่มองแล้วอาจจะ เขาอาจจะสามารถเข้ามาทำร้ายได้ ซึ่ง เขาควรจะไปฝึกในเรื่องของ การออกกำลังกายการฝึก ให้ร่างกายแข็งแรงนะครับก่อนที่จะเข้ามาฝึกในศิลปะป้องกันตัวเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบคือถ้าร่างกายแข็งแรงมีทักษะมีเทคนิค ที่ดีก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ดีครับ
สมมุติว่าเราแบบหลวมตัวพลาดพลั้งไปจนถึงแบบว่าระยะอันตรายแล้ว อย่างนี้เรายังแบบมีวิธีที่จะให้เราตัวเองหลุดพ้นหรือว่าปลอดภัยได้วิธีไหนบ้าง?